ฮัลโหลโบซู วันนี้เสาร์อาทิตย์แอดพาโบซูมาเที่ยวลาว ไม่ไกลครับ พามาเที่ยววัดที่นี้ วัดปากบางหรือว่าวัดคงคาวดี แต่วันนี้ไม่ได้มาไหว้ ตาหลวงสงค์นะครับ พาลูกบ่าวมาเที่ยว เพราะว่าหลายคนไม่โลโลไม้นะครับว่าหลังวัดนั้นครับ เขาจะมีสวนกวาง กับ เขาเรียกได้วังปลาอยู่กลางหลังนะครับ เราสามารถพาเด็กๆกันกลับมาให้อาหารให้อะไรได้นะครับ นี่ก็พาลูกบ่าวมาให้อาหารปลา อาหารปลาก็เตรียมไว้ให้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราอี บริจาคกี่บาท ก็ใส่เบี้ยในตู้ได้นะครับ นี่เราบริจาคไป 20 ปลานี่ตัวเติบๆ ตั้งเพนครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงไว้นานนะครับ ถ้าว่าอีพาเด็กพาอะไรมาก็ระมัดระวังสักนิดนะครับ แต่ว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เด็ก ชอบทุกคนเลย ตื่นตาตื่นใจกับปลา เพราะว่าผมเอง แอดเองนี่ก็พอเห็นปลาก็ถึงกับตกใจกันว่า อุ๊ย ใส่ตัวมันเติบนัดนะครับ นี่เขาเลี้ยงไว้หลังวัดนานแล้วนะครับ พอให้อาหารปลาเสร็จ ทีนี้ มาให้อาหารกวางกันแล้วครับ ตอนแรกเราก็นึกว่าไอ้บ่าวนี้มันไม่หัน ให้อะนะ เห็นกวาง แต่ตกลงมันพุ่งเข้าไปเปือนะครับ มันเข้าใจว่ากวางนั่นก็คือจิงโจ้อยู่เลย <laughs> นะครับ แยกไม่ออกกับลูกแอดว่าลูกผมว่าจิงโจ้กับกวางต่างกันหรือนะครับ ก็ให้อาหารกวางให้อะไรต่างๆ เด็กชอบครับ ก็ ให้เด็กได้สัมผัสชีวิตสัตว์ชีวิตอะไรเนี่ย หลังจากที่ว่า ไม่ปักไปไกล ไม่ปักไปแถวถึงสวนสัตว์ ปากบางบ้านเราก็ยังนะครับ เพื่อว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ดีละ ลาวพอให้กวางเสร็จปุ๊บ เราก็มาเที่ยวชายเลได้ละ มาเที่ยวชายเลปากบางเลยไปเนี่ยได้นะครับ เพราะฉะนั้นครบจบในวันเดียวเลย แนะนำเลยครับ